สุดแกร่งไล่เตะเจาะยางน็อกรุ่งวิทยาบอบช้ำไปทั้งตัว จากศึกมวย อาร์ ดับเบิลยู เอส ทัวร์นาเมนต์ สองพันยี่สิบสาม เมื่อวันเสาร์ที่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในการชกคู่ที่ หก ระหว่างนาดากะ เอวาสปอร์ตยิมเจ้าของแชมป์ชาวญี่ปุ่นพบกับรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไทรทองผู้ท้าชิงชาวไทย ซึ่งผลการชกเป็นทางนากาดะโชว์ฟอร์มสุดยอดป้องกันแชมป์ราชดำเนินรุ่นฟลายเวทเอาไว้ได้ โดยนากาดะเอาชนะน็อกรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไทรทองไปในยกที่สี่ยึดสถิติไม่แพ้ใครติดต่อกัน ยี่สิบสี่ ไฟต์ พร้อมกันนี้ยอดนักชกชาวญี่ปุ่นยังได้เงินโบนัส Performance of the Night ไปอีกมูลค่า หนึ่งแสน บาท ซึ่งทางเพจ อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนิน World Series ก็ได้เปิดภาพรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไทรทอง กับความบอบช้ำไปทั้งตัวโดนเตะเข้าที่ขาขวาด้านข้างจนเป็นแผลไหม้หมัดเท้าเข่าศอกของนาดากะ เอวาสปอร์ตยิมรุนแรงแค่ไหนดูจากหลักฐานที่ปรากฏกับรุ่งวิทยาได้เลย โดยสถิติการชกไร้พ่าย ยี่สิบสี่ ไฟต์ติดต่อกันของนาดากะเอวาสปอร์ตยิมใครจะมาหยุดเขายิ่งสู้ยิ่งแกร่ง ยิ่งชกยิ่งโหดบนวัยเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น แชมป์โลกรุ่น หนึ่งร้อยสอง ปอนด์ของ ดับเบิลยู เอ็ม ซี แชมป์รุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ของเวทีราชดำเนิน แชมป์รุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ของเวทีลุมพินี แชมป์โลกรุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทย แชมป์โลกรุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ของ ไอ บี เอฟ มวยไทย แชมป์รุ่น หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ของเวทีราชดำเนิน แชมป์ประเทศไทยรุ่น หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ แชมป์รุ่น หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ของบอม ไม่แพ้ใครติดต่อกันมา ยี่สิบสี่ ไฟต์รวด นักมวยไทยชาวต่างชาติคนแรกที่ได้เป็นแชมป์เวทีราชดำเนินถึงสองพิกัดน้ำหนัก นักมวยไทยชาวญี่ปุ่นคนที่สองที่ได้แชมป์เวทีราชดำเนินแล้วป้องกันตำแหน่งได้สำเร็จ เคยชนะรุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่ไทรทอง แวววาวอ กลิ่นปทุม ทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ ปตักหินซินบีมวยไทย เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์และเฮอร์คิวลิสวอ จักรวุฒิ